อาราโฮตกลงสัญญาต่อบาร์เซโลนาเซ็นทางการวันศุกร์นี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่าง Liverpool ปะทะกับทางบียาร์เรอัลในค่ำคืนวันนี้ เอาจริงหรือเนี่ยซาร่ากล้าวอยากได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกกับทาง Liverpool อีกสักครั้งได้ไหม ตามหรือสวนโอเว่นทายผลบวกใส่สกอร์เกม UCL คู่ Liverpool ปะทะกับทางบียาร์เรอัล
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โรนัลด์ อาราโฮปราการหลังอุรุกวัยจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดบาร์เซโลนาออกไปจนถึงปี 2026 ในวันศุกร์นี้ โดยเว็บไซต์ของสโมสรบาร์เซโลนายืนยันการบรรลุข้อตกลงกับทางอาราโฮเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งระยะเวลาของสัญญาจะขยายออกไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2026 และจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้โดยปัจจุบันอาราโฮมีสัญญากับทางบาร์เซโลนาถึงปี 2023 จึงมีความพยายามอย่างหนักจากต้นสังกัดในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ท่ามกลางความสนใจจากหลายทีมดังโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกซึ่งล่าสุดแล้วข้อตกลงระหว่างบาร์ซ่ากับทางอาราโฮนั้นเสร็จสิ้นตามการคาดหมายเอาไว้โดยมีค่าฉีกสัญญาในสัญญาฉบับใหม่สูงถึง 1,000 ล้านยูโร ทางนี้บาร์เซโลนาจะทำการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับทางอาราโฮร่วมกับประธานสโมสรโจนลาปอร์ต้าในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ถึงนี้ รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบในนัดคืนวันนี้จะเป็นคู่ของ Liverpool ปะทะกับทางบียาร์เรอัลที่สนามแอนฟิลด์ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sports โดยการนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มทางฝั่งทาง Liverpool กันก่อนครับกันโดยการนี้เจ้าถิ่นหงแดง Liverpool ทีมรองจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกตอนนี้บอกเลยว่าฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องล่าสุดเปิดบ้านอัดเอเวอร์ตันยับเยินไป 2-0 ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมา ทำให้ทีมนั้นอยู่ในช่วงที่ได้ใจกันเต็มที่เลยนะแถมสถิติในการลงเล่น 5 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยเก็บชัยชนะไป 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งถือว่าอยู่ในฟอร์มขาขึ้นอย่างแท้จริงสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงสนามไม่มีการรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากทางโรเบโต ฟิมิโนหัวหอกแซมบ้าที่ต้องรอเช็คฟิตกันอีกครั้งก่อนลงแข่งขันในเกมในวันนี้ซึ่งคาดกันว่าเจเก้นคล็อปกุนซือหงแดงคงจะวางแนวรับอย่างทางอิบราฮิมาโกนาเต้คู่เฟอร์จิลฟันไดเป็นแกนหลักแนวรับส่วนแดนกลางจะใช้สามประสานอย่างเจโก้อันคันโทราฟาบินโยนาบีเกตาคอยคุมจังหวะเกมส่วนกองหน้าคาดการณ์กันว่า Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่ลงจอยคู่กันเหมือนเดิม ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางบียาร์เรอัลนั้นงานนี้ผู้มาเยือนอย่างบียาร์เรอัลอูไนเอเมรี่ล่าสุดจะเปิดรังเอาชนะบาเลนเซียไป 2-0 ในลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็เป็นแรงจูงใจที่ดีที่ทำให้ทีมมีแรงกระหายชัยชนะมากยิ่งขึ้นเมื่อมาเจอเจ้าถิ่นหงแดงและจากสถิติล่าสุดของทีมนั้นไม่ต่างกับเจ้าบ้านเลยชนะ 3 เสมอ 2 ถือว่าฟอร์มไม่เป็นรองเช่นเดียวกันสำหรับสภาพทีมล่าสุดก่อนจะลงการแข่งขันทีมเยือนไม่มีการรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นเสียจากทางอัลเบโต โมเรโนที่เจ็บยาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่สามารถจะลงสนามได้อย่างแน่นอนส่วนทางด้านของเคราร์ดโมเรโนดาวยิงของทีมต้องรอเช็คความฟิตหลังหายจากการบาดเจ็บมาได้ไม่นานคาดกันว่าทีมของเอเมรี่นั้นน่าจะใช้โดยมีอานาลดันชูมาลงหน้าตาข่ายในแดนหน้าส่วนกองกลางจะใช้โจวานนี่โลเซโรคอยสนับสนุนแนวรุกกองหลังคงจะส่งราอูลอาบิโอชเปาโตเรสเป็นกำลังแนวรับเช่นเดิมอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทางฝั่งทาง Liverpool นั้นก็ได้แก่อาริซงเบเกอร์เทนอเลสเดอร์อาโน อิบราฮิมาโกนาเต้เฟอร์จิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันชิเอโกอันคันโตราฟามินโยนาบิเกตา Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่และก็ลุยดิอาสส่วนฝั่งบียาร์เรอัลนั้นก็จะมีเคโรนิโมบรูลี่ฮวนฟอยราอูอาบิโอชเปาโตเรส เปอร์วิชเอสตูปินานเอเตียนกาปูฟรานซิสโกเกแลงมานูตริสเกรอสดานิเอลปาเรโคโชวานี่โปรเซโลและก็อานาลดันชูมา โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนั้นทางฝั่งทาง Liverpool ก็จะมีวันที่ 10 เดือน 4 2022 เสมอแมนซิตี้ 2-2 14 เดือน 4 2022 เสมอเบนฟิก้า 3-3 16 เดือน 4 2022 ชนะแมนซิตี้ไป 3-2 วันที่ 20 เดือน 4 2022 ชนะแมนยูไป 4-0 และวันที่ 24 เดือน 4 2022 ชนะเอเวอร์ตันไป 2-0 ส่วนฝั่งทางบียาร์เรอัลนะฮะงานนี้วันที่ 7 เดือน 4 2022 ชนะบาเยิร์นมิวนิก 1-0 วันที่ 10 เดือน 4 2022 เสมอแอตเลติกบิลเบา 1-1 วันที่ 13 เดือน 4 2022 เสมอบาเยิร์นมิวนิก 1-1 วันที่ 17 เดือน 4 2022 ชนะเกตาเฟ่ไป 2-1 และวันที่ 20 เดือน 4 2022 ชนะบาเลนเซียไป 2-0 โดยงานนี้นะผมมองว่าเจ้าถิ่นหงแดงเตรียมจัดหนักจัดเต็มเพื่อจะหวังเก็บชัยชนะในบ้านให้อุ่นใจก่อนอย่างแน่นอน เพราะพวกเขากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นในสนาม แม้กระทั่งตัวนักเตะตัวหลักและก็กำลังเสริม สามารถทดแทนกันได้อย่างดีเยี่ยม ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ผลงาน3นัดหลังสุดในทุกรายการ จะคว้าชัยชนะรวดและก็ซัดรวมกันทั้งสิ้น 9 ลูกเลยทีเดียว เรียกว่ายังอยู่ในเส้นทาง 4 แชมป์แบบเต็มตัว ส่วนทีมเยือนบียาร์เรอัลถ้าวัดกันหมัดต่อหมัดก็เหนื่อยหน่อยนะฮะกับฟอร์มของเจ้าถิ่นที่ดุดันในเวลานี้แม้ทีมจะมีสถิติที่ดีพอๆกับเจ้าบ้านแต่ถ้าวัดเหล่าขุมกำลังหลักที่ส่วนใหญ่แล้วดูเป็นรองพอตัวคาดกันว่าทีมของอูไนเอเมรี่ก็อยากจะมีสกอร์ตุนเก็บไว้เช่นเดียวกันคาดกันว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมีการโต้กลับแบบรุกและก็รับอย่างเร้าใจคนดูอีกทั้งการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ของเจ้าบ้านจะได้แรงฮึดทุกครั้งและเกมนี้มองว่าหงส์แดง Liverpool ยังคงกุมความได้เปรียบอยู่มากเลยนะทั้งเรื่องของขุมกำลังที่พร้อมกันทุกนายและความกระหายจะชนะเพื่อจะลุ้น4แชมป์ตามเป้าหมายที่พวกเขาวางเอาไว้เกมนี้ดูแล้วน่าจะยิงไม่ขาดแต่เจ้าบ้านน่าจะเก็บชัยได้ในถิ่นของตนเองอยู่นะในครั้งนี้ Mohamed Salah กองหน้าตัวเก่งของทางหงส์แดง Liverpool กระตือรือร้นที่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันอีกครั้งหลังจากที่เคยทำได้ในปี 2019 โดยผมอยากจะสัมผัสความรู้สึกนี้กันอีกครั้งหลังที่เรานั้นได้รับเลือกจากทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากและก็อยู่ในใจของผมว่าทำไมผมอยากชนะมันอีกครั้งกับทาง Liverpool ความรู้สึกที่เราได้รับในเมืองในตอนนี้หรือที่ขึ้นรถบัสเนี่ยแล้วก็ทัวร์ไปรอบๆเมืองมันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากพรีเมียร์ลีกเป็นแบบที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่ามันไม่เรียบร้อยเรื่องของข้อจำกัดโควิด -19 แต่ผมอยากจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งและผมอยากจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งนั่นคือเป้าหมายของผมกับทีมในตอนนี้8จากทั้งหมด 30 ประตูของซาลาห์ในฤดูกาล 2021 นี้และเขาก็ยังขึ้นนำนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสในพรีเมียร์ลีกมากที่สุด 13 แอสซิสต์เหนือกว่าทางเชนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีก 1 แอสซิสต์ซึ่งเมื่อถามว่าเขาพัฒนาขึ้นในปีนี้หรือไม่กองหน้าอียิปต์รายนี้ก็ตอบว่าผมมองเห็นเกมการเล่นของผมเนี่ยพัฒนาขึ้นมามากเลยนะแต่ 2 ฤดูกาลก่อนผมทำได้ 19 ประตูและก็อีก 10 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกซึ่งในฤดูกาลแรกของผมผมทำได้ 10 แอสซิสต์เช่นเดียวกันซึ่งผมพยายามทำประตูทั้งและก็แอสซิสต์อยู่เสมอนี่คือเกมการเล่นที่ผมทำมาโดยตลอดและฤดูกาลนี้ผมรู้สึกปรับปรุงขึ้นมากในการไปกับบอลแต่ผมขอกลับไปทางในสิ่งที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยทีมคว้าถ้วยรางวัลและผมจะพยายามช่วยทำในเรื่องนี้ให้จงได้ ไมเคิลโอเว่นกองหน้าตำนานสโต๊กออกโรงทำนายผลการแข่งขันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกระหว่าง Liverpool ปะทะกับทางบียาร์เรอัลพร้อมใส่สกอร์เอาไว้ให้ลุ้นว่าจะควรตามหรือสวนกันดี ผมค่อนข้างประทับใจกับชัยชนะที่ Liverpool ทำได้เหนือเอเวอร์ตันเพราะมันเป็นเกมที่ไม่ได้สวยงามอะไรมากมายนักแถมยังเกือบตกอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตนะแต่สุดท้ายก็พลิกจากลับมาคว้า3แต้มสำคัญเอาไว้ในมือได้สำเร็จ สำคัญคือในเมื่อไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บจากเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุเดือดเข้มข้นแถมยังชนะมาได้อีกผมจึงมองว่าเป็นการซ้อมใหญ่ก่อนที่จะทำศึก UCL กลางสัปดาห์นี้ด้วยความมั่นใจ โดยอีกจุดที่น่าสนใจก็คือบียาร์เรอัลเป็นทีมที่เล่นเกมรับแบบอุดเป็นอุดเหมือนอย่างที่เอเวอร์ตันเพิ่งทำให้กับพวกเขาได้เห็นนัดเมื่อคืนก่อนแทบจะ 100% พวกเขาแทบไม่สนเรื่องการเล่นฟุตบอลเลยโฟกัสไปที่เป้าหมายเพื่อทำลายเกมของทาง Liverpool ให้ได้ก่อนเท่านั้นเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังด้วยความเขี้ยวลากดินของกุนซืออูไนเอเมรี่ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเจ้ายุโรปทำให้ปีนี้บียาร์เรอัลแข็งแกร่งเหลือเชื่อและก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมาได้โดยที่มีสโมสรระดับมหาอำนาจตกเป็นเหยื่อตลอดเส้นทางเลยก็ว่าได้ซึ่งบียาร์เรอัลนั้นไม่ต้องการอะไรมากมายจากการเล่นแต่ละนัดที่ลงแข่งขันในเกมยุโรปอยู่แล้วแต่สิ่งเดียวที่ต้องทำให้ได้ก็คือ 1 ประตูที่เพียงพอต่อการเข้ารอบซึ่งมีตัวทีเด็ดอย่างทางดันชูมาคอยสนับสนุนแท็กติกของเอเมรี่อย่างสมบูรณ์แบบและด้วยความที่ Liverpool เล่นในแอนฟิลด์คุณภาพโดยรวมก็เหนือกว่าชัดเจนแถมยังมีทีเด็ดจากโอริกีผมจึงเชื่อว่าพวกเขาจะชนะไปได้ก่อนเกมเล็กแรกในครั้งนี้อย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ช่วงเย็นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ